โดยไม่ขาดพรรษาและจำนวนไม่น้อยกว่า5 รูปนะ จำกัดคราวคือวัดวัดหนึ่งรับกฐินได้เพียงปีละ1 ครั้งเท่านั้น ปีละ1 ครั้งเท่านั้น แล้วก็เป็นพระบรมราชานุญาตทานอย่างอื่นทายกทูลขอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาต เช่นมหาบาสิกาวิสาขาทูลขออนุญาตผ้าม้วนขนแต่พระกฐินนี้พระองค์ทรงอนุญาตเอง นะนับเป็นพระประสงค์โดยแท้ นะ วัดเขมร แม่ลูกแม่ เอาวันนี้หลายภาษานะ จะมาเป็นพิธีกรก็ ก็ มี พบกับ แล้วโยมสนิทโพธิสาประธานของเรา ขอเชิญนะมี เชิญมาจุดธูปเทียน โยมสุดใจนะมาข้างหน้าเลยเนาะ โยมวิไลวันโยมวิไลวันเชิญข้างหน้า เชิญข้างหน้าที่เป็นประธานนะเชิญข้างหน้า
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง คัจฉามิยัมเปธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมเปสังฆังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เอสรณะสัมมานังเนติตัง
มะปะเต
อาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ยะตลวิสเมยกกันตปนากัง
ตังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตัมปิเสกัสสะจวะเจนะโสติเตโหตุสัมปทานาติเมสรณังคัจฉามิ ทิตวานุเทกวิเวทาเรจปันธมานิโมกังสุขังอติกมายนะโทสปัญโยมหากาลุนิโกนาโทเหตาบาลาชิตบัลลังเกสีเสปทเวโภคะเล เคกินังปทากินังมโนกัมมังปะเทเวเตปทากินัง
อันนี้ก็ต้องพอของมันเลย
นวานาลาบันตันเต อานาเก
เราจะเสร็จตอนเที่ยงแล้ว เวลามันเก๊กจะไม่สวยเวลามันไม่เก๊กจะสวยเปล่าเขาต้องแอปวันนี้เหรอไม่แก่ลงมา ก็แก่ขึ้นก็แก่ลงอ่ะ นี่อยากเป็น
ของเต็มมาไว้แล้วพรุ่งนี้
เอายกไป ยกไป
ที่ด้านนอกมาไม่ถึงกัน ด้านนอกมาเมื่อไหร่ พระเจ้ารอ
หาแนวมา
โอ้ ที่ไหนวะ พระเจ้าขอมาว่าท่านต้องอยู่รอบนึง
ธุสิทธิ์ มีธุระ
นะ
การสร้างวัดเป็น นิมนต์มาแน่อาจารย์นิมนต์ทางนี้มึงค่ะอาจารย์ เอาอาจารย์นะข้างนอกก็เจ้าอะไร
ฝั่งนู้นท่าน ฝั่งนู้น
คนเรานั้นติดตามตัวเราไปเหมือนเงาเช่นเดียวกันนะญาติโยมนะเรามองไม่เห็นหรอกแต่ว่ามันติดตามตัวเราไปแล้วนะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง สูปา พยัญชนะ อุทกังวรัง พุทธัสสะ
เจสซี่วิ่งมาหานี่ก่อนเลยนะเขาหายอ่านก่อนแล้ว ไม่อ่านอยู่นอกใช่
ไฟมันแรงเกินไปเปล่า
ไฟมันแรงไปด้วย
โอ้วันนี้แม่ค้าสั่งมาพิเศษเลยนะเนี่ยแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
มันแมนฝรั่งเนี่ย
แม่ค้า
อะไร เดินไปข้างในดูก๋วยเตี๋ยวที่มันใส่
ตำบก
เด็กวัด
ใช่
จีวรกัมมังนิพพาเปตวากฐินังอัฏฐริตุง
นะตุสังดาตุง โรจติวาโนวา
เมนาทานาละเหนาอายสมโตทิตาปุญญาสา
ภะคะวะโตอะระหะโตสุนาตุเมภันเตสังโฆ อิตังสังฆัสสะกติ
ตัวเครื่องบินก็ยากเรื่อง
เห็นหมดเลย
แค่ บางช่วงแค่ อะไรอ่ะ20 เหรียญก็ไปถึง ไม่เกิน50 เราไปรู้ว่าเป็น ต่อไปนะญาติโยมเดี๋ยว ถวายเครื่อง บริวารกฐินนะโยมประธานถวายบาตร ถวายบาตร เป็นอัฐบริขารหนึ่งในบริขารแปดของพระพระหนึ่งได้ด้วยบาตรนะครับ
พอได้บริขาร ถวายบาตรแล้วพระอาจารย์ก็จะบิณฑบาตสักหน่อยหนึ่งนะคุณโยมนะ บิณฑบาตเพื่อต่อยอดกฐิน
ลังมีไหม ลังนี่เลยเดี๋ยว เอาที่ก่อน รับจากมือเจ้าวาดนะโยมนะ ฮะ ได้โยม เอามาเลยมารับแจกเลย แล้วก็ปฏิทินด้วย เป็นชุดเลย เอาเบิด หนังสือ เลยเอาเลยเอาโยม เอาเลย มันต้องทางโน้นก่อน ย้อน
เอาหลวงพ่อนั่น เป็นคาเฟ่
โอ้ย เนาะ สาธุให้สบายลุ้นลุ้นให้สบายลุ้นลุ้น ดองดองยากรณี เราจะซื้อ จองยอง ยาโกละเนี่ย ได้ ช่วยกันรับช่วยกันแจก ข่าวว่างาม
แมนเทิงแบบเทิงหัก
อ่า
ลูกตัวเองยังไม่มีเลยเนี่ย เขาแม่ถ่ายแล้วแม่ไปยืนฝั่งนู้นถ่ายแล้วพ่อแม่ ข้างรถ ไม่ปัดสิ ตัวน้อยอะไรยืนหนา ยืนข้างๆก็ได้มั้ย
ถ่ายรูปให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นมอบเป็นที่ระลึกโชเฟอร์ ถ่ายรูป